โอ้ยโอ้ย
ไอ้สัส
ไอติม
โอเค
เรียนเก็บสองตัวเพื่อน
บอนนี่อยู่บนเวที
เก็บสองตัวเพื่อน
เฟดดี้อยู่หนึ่งบี ชิก้าไปไหน
กู เอเอฟ
มันไม่ได้อยู่
เค กินไอติมแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมา
ชิก้าอยู่เจ็ดโอเค
เฮ้ยโทเลตเลยวะ
ชิก้าอยู่เจ็ด
คนอย่างนี้ไม่ชอบเลยนะ คนอย่างนี้นี่ผมไม่ชอบเลยนะ
เออ ชิก้าอยู่เจ็ด
เปิดคลิปเหรอ ยังไม่ได้เปิดคลิปเหรอ
เออกูยังไม่ทันกดอัดคลิป
ไม่มัน
แล้วมึงกดแล้ว
มันไม่ได้กดอัด
งั้น
มึงก็เข้าห้องเลยอ่ะ
ไปตายไหมตายไปปะ
ยัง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 อัดทันอัดทันอัดทัน
ไม่ทันเหรอ
เออแล้วเฟดดี้มันหายไปไหนเนี่ย
อยู่หนึ่งบีเจ็ดเปล่า
ตัวหลิบปะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเออใช่เจ็ดเอ้าแล้วเฟดดี้ชิก้า ชิก้าอยู่นู่น ชิก้าหรือบันนี่วะน่ะ
ตัวหลิบ
บันนี่อยู่ซ้ายเพื่อนไม่รู้วิ่งไหน หรือบันนี่ยืนอยู่วะ บันนี่ยืนอยู่
เออบันนี่ยืนอยู่ ยืนรอ
อ่ะ โชว์ the me
เดินละเดินละ
back they sale complete ไม่มีเว้ย
โอเคอยู่ที่เดิม
พวกสี่ข้างหลังไม่มี
โอเคครับ
โอ้ยชิก้าซีเอ ยืนที่โพสเลย
เฮ้ยมึงมึงมาอยู่ในห้องกันดิเดี๋ยวโดนอันนี้นะกูเดฟดี้เราต้องเปิดกล้องทุกคนนะเว้ย
เฮ้ยกูอยู่ใกล้อยู่แล้ว
โอเคเออฟิวอะ
สี่เอสองตัวเพื่อน
เอสองตัวเหรอ โอเค
อ่ะ โอ้ the me back me you complete
เออบอนนี่เดินอยู่บอนนี่เดินมาสองเอ
อ่ะ
โอเค
ไอ้ Golden Freddy นี่คือยังไงนะ
มันจะขึ้นมาแป๊บแป๊บแป๊บหน้าจอ
อืมตายหมดเลยเมื่อกี้
คือคือจะต้องเปิดกล้องทุกคนเหรอ
เออถ้าสมมติมันขึ้นมา
อืม
ต้องอยู่นะ
ต้องเปิดกล้อง
โอ้ยสี่บี
เข้ามาเข้ามา
ใช่ไหมจะเปิดกล้องทุกคนใช่ไหม
เออ
ใช่
ถ้ามันโผล่ต้องเปิดกล้อง
เมื่อกี้มันมาตรงไหนวะ
มันมามันมานั่งอยู่หน้ากูเลย
ไม่มันมาหน้าจอหน้าจอเลย
แล้วมันมานั่งอยู่ตรงข้างหน้ากูเลย
มันยืนอยู่ตรงนี้
เออ
อันนี้คือไหนน่ะ
คืนคืนคืนสี่เราตาย
ก็คือเนาะ
เฮ้ยบอนนี่เดินเพื่อน
วันนี้อยู่ที่เดิม ไปเฟรดดี้อยู่ที่เดิมโอเค แค่นี้ก็ยังไม่ไปไหนเนาะ เดินวะ
เฮ้ย
อืม เอ้าไอ้เหี้ยบอนนี่หาย บอนนี่มาหนึ่งโอเค เฟรดดี้อยู่ที่เดิม
ชิก้า
ได้อยู่ที่เดิม
ชิก้าเดินไปละชิก้าเดินไปละ
กลับแล้ว
เออ
เฟดดี้อยู่สี่เอ
ซีเหมือนเดิม บอนนี่บอนนี่บอนนี่หนึ่งบี
ดูให้หน่อยนะกูกินไอติมอยู่
ดูอยู่กูดูอยู่
ไอไอชิก้าขึ้นไปที
กูกินโอริโอ้ดูให้หน่อยลุกลุกขึ้นมาดูให้หน่อย
เสียงเหี้ยอะไรวะ กูได้ยินเสียงอะไรแหลมๆมันหุ่นหุ่นยนต์วะเมื่อกี้ เออ โอเค เอ้ามีตัวเดินว่ะ
ไม่กล้าเดิน
เออ อ๋อไอไอผ้าม่านเปิดผ้าม่านเปิด สัตว์
ก้าหนึ่งเอเอ้ยนี่ก้าหนึ่งบี
ไอบอนนี่มาสาม ชิก้าหนึ่งบี ฟ็อกซี่ที่เดิม เฟดดี้ก็น่าจะที่เดิม เป็นเกาหูกันคันหูโอเค ไอบอนนี่อยู่นี่
ก้าเจ็ดป่ะ
ชิก้า ชิก้าอยู่เจ็ดใช่ เอ่อบอนนี่เดินกลับไป หนึ่งบี เฟดดี้อยู่ที่เดิม ฟ็อกซี่มองกล้อง
ที่มองกล้องเลยวะ
มันหันมามองกล้องอะ
เดินไปดิ สัตว์เดินไปดิ
ไนท์สี่ละ
อันนี้ศึกใหม่นะกูกำลังจะต่อยกับเฟรดดี้
เออ
เออ
เอ้ยมันมาจริงเอ้ยเอาไม่มาไม่มาโอเคโอเค ไอตัวผู้หญิงชิก้ามา
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันมันมันไปตบกูมันตบกู
ไอเช่ไอไอเช่ที่ก้มหน้า โอเค
มันจะมาตบกูมันจะเอาแฟนเค้กตบกู
มอง คัพเค้กไม่ใช่เป็นเค้กเหี้ยอะไร
เดี๋ยวมาคัพเค้กเอาเปิด
บอนนี่อยู่ที่เดิม อุ้ยมองเหรอ มองเลยอะ เอาไปละไปละไปใช่ไหม เออไปละไปละ บอนนี่อยู่หนึ่งสองสองอ่ะสองเอ
เปิดไฟเปิดไฟประตูขวาเจอผีเพื่อน
ไม่ได้เดิน
เอากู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 
ปิดปิดปิดเข้ามาปิดเข้ามาปิดปิดปิดเลย เออ ยืนมองเนี่ย <laughs> เออมันทำหน้าทำตามองกันวะ
<laughs> ทำหน้าทำตา
โอ้ยชิก้าเดินไปไหนอ่ะ เฮ้ยเจอเปิดก่อน
เดินไปละเฟรดดี้เดินไปละ
เดินแล้วเหรอ
เดินไปละ ดูบอนนี่ต่อบอนนี่ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้ว
ชิก้าไอ้วันนี้ไม่ใช่เฟดดี้สี่เอ
บอนนี่อยู่
เปิดประตูขวาเจอผีเพื่อนเปิดประตูเอ้ยเปิดไฟขวาเจอผีเพื่อน
บอนนี่สองเอ
เอาเฟรดดี้หาย
ผีเดิม มันอยู่
เออเออใช่
ซ้าย
เอาชิก้าหายเนี่ย
เจ็บป่ะ
เจ็ดเออ รอมัน รอเอ้ย
อ่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้สีดี
เออ รอบนี้มันเข้ามาเยอะเว้ย
โอ้ย
ถ้าไม่มีกูเว้ยมึงโดน <laughs> โดนละ
มันยืนอยู่ข้างนอกนี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออบอนนี่มันยังมันยืนอยู่หน้าประตูเลยอะ
ตอนนี้เฟรดดี้ก็ดึง
กูรู้สึกแปลกๆว่าบอนนี่มันหายไปไหนกูก็เลยมาวางไอติมกูแล้วมาดู
เฮ้ยแดงแป๊ดแดงแป๊ดเพื่อน
อุ้ย
เนี่ยขวายังอยู่อยู่เพื่อน
บอนนี่หายไปแล้ว
เปิดได้
กูเล่นจริงจังละ บอนนี่อยู่ไหนก่อน
บอนนี่เหรอ บอนนี่ไปอยู่
ขึ้นเวที
เออขึ้นไปทีเออขึ้นไปที
ตีสี่ตีสี่เองสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้
เออ
ตายตายตาย
เอามาละ
เฮ้ยเดิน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 
สองตัวเลยเหรอเอาตัวเดียว บอนนี่ที่เดิม ยัง เออบอนนี่บอนนี่เดินลงมาละบอนนี่อยู่สาม
เดี๋ยวห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อน เพื่อน สามเปอร์เซ็นต์
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว มันต้องวิ่งหนีมันต้องวิ่งหนีมันเราต้องวิ่ง
พวกเราจะตายกันหมด
เออต้องวิ่งหนี
วิ่งหนีมัน
กูรู้ก่อน
ไอ้แล้วไอ้ไอ้ไอ้บอนนี่อยู่แคมป์ไหนวะ
มันนี่ไหนอะ
อย่าอย่าเพิ่งเปิดกล้องนะด้วยตอนเนี้ย
เอามาเดินเอา
เรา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 จุ๊บไปฝั่งซ้ายจุ๊บไปฝั่งซ้ายถ้าแบตหมดอ่ะ
มันนี่อยู่สาม
เอ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
กูวิ่งก่อนเร็ว ชิบหายเร็ว
ชิบหายละ
ไปฟ็อกซี่มาเหรอ
โอ๊ย
กูเดินหนีอ่ะ
ฟ็อกซี่มาเหรอ
กูอยู่ไกลกูอยู่ไกลกูอยู่ตรงทางออกเลย
ฟ็อกซี่มาเหรอเพื่อน
กูอยู่ทางออกเลย
ออกอยู่ตรงทางออก
จีเจไหนจีเจอยู่ห้องน้ำป่ะ
กูกำลังไปทางออก
เฮ้ยมึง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 ล่อเลยจีเจล่อเลย
มาโดนจับสแกนทั้ง
ล่อเลย
map ไอ้เหี้ยทั้งเซิร์ฟปะเนี่ย
อะไร กูได้เฟรดดี้จะมาเหรอ
ไม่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 ไอ้เฟรดดี้มันจะเดินล่า
เออ ไปดิเอ้าเอ้ยรอดเฉย
เอาเอาล่อนี่ไงกูบอกแล้ว
เอ้ยรอดเฉยเลย
รอดรอดรอด
เอ้ยรอดเฉย
บอกแล้วให้ บอกแล้วให้ให้เดินหนีให้เดินหนีบอกแล้วไอ้มึง
เอ้ยรอดว่ะ
มึงอย่าเพิ่งออกมึงอย่าเพิ่งออก เรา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 ไปดูพวกเคียนั่นก่อนมันอยู่ไหนกันมาไอ้เหี้ยเฟรดดี้เดินออกล่าเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่
มัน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 เดินไปหาเราห้องนู้นเลยว่ะ
เออ
ใช่ใช่ใช่เดินเข้าเลย
แต่มันก็แล้วมันก็หาเราไม่เจอ
อุ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันเปิดแล้วนะเว้ยเมื่อกี้ตามันแดงแดงเลยไอ้
เออ
ไม่มันมันยืนอยู่ข้างนอกเลย
เหี้ยน่ะ ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ
แต่มันไม่วิ่ง
เออเปิดมา
เออ
เออ
แล้วมันยืนอยู่ตรงนี้เลยมันยืนตรงเนี้ยเออ
มันไม่วิ่งเฉย
มันวิ่ง แสดงว่าคืนต่อไปเอ้าคืนต่อไปคืนห้าแล้วเหรอ
เออต่อไปคืนต่อไปคืนหน้าแล้วก็จะวิ่งเลย
เฮ้ยเราผ่านเราผ่านคืนสี่แล้วว่ะ คืนห้าคือคืนสุดท้ายแล้วเพื่อน
เออต่อไป